เนี่ย โอ้โหแล้วตามไป เบียดแล้ว โอ้ โอ้ย แม่ง โอ้ ขวา โอ้ ง่วงครับ ก็เลยมานอนแอ้งแมงอยู่ตรงนี้หนึ่งคัน มาเจออีกทีก็ ตอนมานี่เว้ยแม่งใจถึงยิ่งหายเลย อ้าวไอ้นี่ล้ม ต้องขนาดนั้น ท่านผู้ชมครับค่อมขนาดนั้นมาได้ก็แปลกแล้ว
เราต้องมา เงี้ย
วินอีกคันหนึ่งครับ ไอ้นกกระบามาดู ไม่รู้จะถ่ายคันไหนก่อนเลยครับติดทั้งสองฝั่งเลยหน้าและหลังคันนี้ก็ติด วินนี่ต่างหาก ไอ้เหี้ยเสี่ยวคว่ำว่ะมันมีสิทธิ์คว่ำนะเนี่ยคันนี้มันมีสิทธิ์คว่ำนะ บางงานนี้ได้คว่ำมันได้กู้แล้วจะ งานนี้ได้ เห็นความมันละ ถ้าอย่างเงี้ยได้โคกมาเนี่ยได้แต่ถ้าคอมอย่างเงี้ย เปลี่ยนลายแล้ว ฮะ ไปนู่นเดี๋ยวได้คนเนี่ย ไปซ้ายเลย ไปซ้ายเลย
จิกนู่นเลยจิกเข้านู่นเลย
นี่ครับ โป่งดินดำครับ ตรงนี้น้อยมากที่เป็นรถคานวิ่งมานะครับ
ไปขวามาอาจารย์ไปมาเลยก็ได้ ไปขวามาเข้านี่เลย มาเลย
ขวาเลยมันเบียดอยู่แล้ว เดี๋ยวคว่ำนะ ขวาดิ ยังไงก็ลงอ่ะ เอาเลย
เดี๋ยวดำหลบครับ เอา
ไม่เอาจนได้เว้ย <laughs> อะไรอีกเนินหนึ่งสำหรับ โป่งดินดำนะครับถ้าตกมีคว่ำครับต้องคว่ำให้ได้ ตั้ม ดูท่าหลังจะตกซะเป็นแน่แท้
ไม่ตกขวาไปเฮ้ยทางโน้นอ่ะ
ไม่ตกก็
สบาย อีก
นี่พอแล้วพอเอาตรง
โอ้โหถูเลยขัดสีชวีวันมาเลยเว้ยเฮ้ย
มา หาก่อน
เที่ยวไปบอกขึ้นเนินซ้ายอ่ะผู้ใหญ่ขึ้นบอกเนินบิดเนินได้ตาต้อย เนินบิดตาต้อย
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ยเอาออกเลย
โอ้โห นี่ไปด้วยพลังเบียร์ป่าวะเนี่ยหุยแน่ใจเหรอไม่ออกอ่ะ
นี่ต้องให้ขึ้นอย่างนี้
นั่นเขาให้ออกแล้วเขา ดึงแล้วไม่ยอมแล้วยอมแล้วโดนไปแล้วหนึ่ง
เพิ่งทำสีมา
ทำสีมาก็โดนไปแล้วหนึ่งแผล ดูเสียเหลิมมาปืดปืดปืดเลย โอ้โหแต่เอ๋แม่งใจถึงชิบหายเลย เอาจริงเหรอ โอ้โห โดนแล้วตาไฟ เบียดแล้ว โอ้ โอ้ย แม่ง โอ้ ขวา โอ้ โดนแน่ๆโดนแล้วหลัง โอ้บ้าจริงเว้ย โดนไปหนึ่งแผลแล้ว ดูดิ เสียงอะไรเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่างนั้นดิ ขาดแล้วยิงป่ะน่ะมันขาดแล้วน่ะ
สายติดสายติด
ไม่ได้ยิงเหรอ ลองยิงดิลองยิงก็เดินหน้าดิ
ขวาไปขวาไป อะไรขึ้นได้ขวาไป
โอ้ยังไม่ขาดครับยังไม่ขาด เออ โอ้ย แม่งใจถึงชิบหายหรือมันมาว่าบันไดไปแล้วหนึ่งอันนี่ผลงานไปแล้วเห็นยัง
เดี๋ยวพอก่อน
เดี๋ยวเอาเก็บบันไดก่อน เก็บบันไดก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเอาออก
ต้องมีเรื่อง
ไอ้เหี้ยมันต้องมีเรื่อง
โอ้แล้วก็นี่อีกหนึ่งแผล
มันต้อง
เพิ่งทำสีมานะเนี่ย
ต้องใช้ไงมันต้องมีเรื่อง
โอ้ เก็บกระไร โอ้
ต้องมีเรื่อง
ไม่ใช่หายเมาแล้วนั่งร้องไห้นะ
มันต้องมีเรื่องอะไรวะ เฮ้ยรถคานเป็นไงหลัง
ดูปีกนกให้สมมันเป็นปีกนกฮาร์ดคอร์ ดูเองก็แล้วกันครับท่านผู้ชม เนี่ยดู เรียบร้อย คันต่อไป ตีวงอย่างนี้เอาแน่ครับ
มันต้องชิดขวาไปลำวงมา
แต่งตัวไหนจะกลับบ้านหรืออะไร
พอรถมันพื้นแข็งอะมันกระเด้ง
เอาละดูที่รถคาน
ต้องให้เดินเบาๆ
เพิ่งของครั้งที่สองเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ตายอย่างนี้ตาย นี่อย่าลงล่องไม่ต้องลง วันนี้เช้า ไม่ขึ้นแล้วเนี่ยต้องถอยแล้ว ต้องถอยแล้ว ต้องถอยแล้ว
ยางหลุดขอบแล้วเสียงลมอะ เบียดแล้วครับดีไม่หลุดขอบครับ
มันไม่ขวาอย่างเดียว ขวาพิงแบงค์ไปเลย ขวาพิงแบงค์ไป เอ๊
คืน
ขึ้น ลงเลยครับ
เลินลากไม้ ปีกนกขึ้นไปแล้วครับ กระแทกกระแทก ไม่มีปัญหา มีไส้เลียว
โอเคแจ๋ว
รถปีกนกครับ
สวนไว้
โอ้สวยครับ
สวนไว้สวนไว้โอเค
อย่างนี้ครับปีกนกต้องจับอย่างนี้ครับ
แจ๋ว
นี่ครับ
ค่อยๆค่อยๆนิดเดียวนิดเดียว แจ๋วมา มา สวนไว้ โอเคมา มา
รอด ใช้ได้ครับ ผ่าน ดูครับกะวิธีโบกลายครับ สบายครับ
ยาว องศาไม่ได้ องศาไม่ได้ถอยไปก่อนโอเค
อาจารย์เด้งเลย
โอ้ยขาดบอกว่าเสียงอะไรอ่ะ
เอา
แน่แน่
หน่อยเบี้ยวบอกเขาขวาหน่อย
แน่แน่ไฟท้ายไอ้ไฟเลี้ยวหลุดไปหนึ่งตาแล้ว
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ผมไล่ขวา
ไม่จับว่ะ
เดี๋ยวเด้งทิ้งอะขึ้น
อีกทีเดียว ไม่ได้ ไม่ได้
ไฮวินไฮวิน
ไปหักซ้ายไปอาจารย์ ไปหักซ้ายไป
เอาหน้าหน่อยดันขึ้นเลย ดันขึ้นไป
เอาละครับวันนี้ลาย เป็นลายพิเศษที่ไม่มีใครรถคันไหนลงนะครับ โอ้โหเต็มเต็มแขวนเลย เอ้ยอะไรลั่นๆวะ เสียงอะไรลั่นๆ
โอเควินเอาใส่
วิน
belt มา ใส่ belt ไปไหนเอาใส่ belt มา
อ๋ออันนี้ใช้ลมกดใช่ไหม
เฮ้ย belt อ่ะ นู่นนะสองสูงนะ
เชือกมันเตี้ยไปนิดนึง อ้าวมาดูครับพอลงแล้วมันก็ งัดดินเลยครับ เดินล้อหนักมาครับแต่นี้ไม่ใช่หนักธรรมดานะหนักธรรมดาโคตรหนักครับแต่รถปีกนก โอ้โห เดี๋ยวพอกันย้ายไปต้นนี้ ไปต่อเหรอ โอ้โห โอ้นี่ฮะท่านผู้ชมดูเองครับ ตึงตึง โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูเลยโถดินแข็งๆมาเลยครับ เอาละเมื่อกี้ มันก็ลึกอ่ะมันไม่มีใครไปตั้งนานแล้ว สายหน่อย โอ้โหนี่มันแขวนแล้วลงร่องลึกเลยนั่นน่ะ ทำไมไม่ลงตามร่องน้ำอ่ะ เนี่ยโอ้โหลึกไปเห็นไหม
เอาวินเนอะ
ค่อยค่อย
โอ้
ยิงแอร์ยิงแอร์
มิดเลย
เดี๋ยวมีแอร์ เดี๋ยวให้เดิน
มิดเลย
อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ ยิงแอร์ยิงแอร์ยิงแอร์
เนี่ย
พอพอพอ ตัวหน้าเลยตัวหน้าตัวหน้า
ถอยแล้วขึ้นเลยก็ได้มั้ง
ล็อกตัวล่างพี่มันล้วงไม่ได้เห็นไหมเนี่ย
มี
มี
ไปยาวเลย
ไอ้ถีบเต๋เมื่อกี้เนี่ย
ต้นไม้ต้นนั้นมาลองล้อก่อน
หนักขนาดไหนท่านผู้ชมดูนะครับ
กันนะตาเอ๋หนุ่ม
ยาง37
ตาเอ๋หนุ่ม
เหลืออยู่แค่นี้
ขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ย ตาเอ๋ถึงตำแหน่งเนี่ยขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ลองดูว่า
พร้อมยังพี่พร้อมยังพี่ อันนี้เราจะไม่เดินล้อนะเราจะดึง
ดูว่า มันหนักขนาดไหนครับยาง37เป็นตะพักดินแข็ง
มันเจ๋งอ่ะมันเจ๋งจริงป่ะ นี่เราไม่ได้เร่งนะเราดึงผมขออนุญาตดึงนะ ฟรีปลดยัง
ล้อตรงๆ โอ้โหเนี่ยเหมือนเลยครับ ต้นไม้เอาไม่อยู่ครับต้นไม้ไม่อยู่เดินล้อหน่อยเดินล้อหน่อยเดินล้อช่วยหน่อย ต้องเดินล้อช่วยดิจึ๊กจึ๊ก เกียร์หนึ่งช้าๆไม่ต้องยิงแอร์ เดี๋ยวหยุดก่อน โอ้โห
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษระวังระวัง
โอ้โห ดูครับ
ทำไมวิ่งมันแรงขนาดนี้วะเนี่ยอันนี้ของแรกครั้งแรกเลยเนี่ย ให้เราตกใจว่ะ
เดี๋ยวเราบอกตกใจมันเด้งดึงเข้าไปเลย โอ้ดับเครื่องเลย แล้วจะเหยียบเบรกทำไมน่ะ แล้วเหยียบเบรกทำไม ร้ายจริงๆนะ
ไง
ตอนนี้กำลังประชุมว่าจะไปทางไหน เหมือนจะจำทางไม่ได้ว่าไปทางนี้เลยลังเล ดันครับดัน
ดันเลยนะ
เป็นทางที่บุกเบิกครับ ไม่มีรถออฟรถเข้ามานานไปรอด ซ้ายหน่อย โอ้โหลอดต้นใหญ่เลยเว้ย โอ้โห อย่าเพิ่งยิงยิงเมื่อจำเป็น
ครับ
เสียงปั๊มลมทำงานแล้วยิงอยู่เหรอ
เมื่อกี้ยิงหลังครับ
อ๋อยิงตะหลังเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันงานงอก มันเป็นหินซะส่วนใหญ่เนาะ
ครับ โอ้โหข้างหน้าซ้ายขวาดีพี่
ไปใกล้ๆอีกหน่อย โอ้แต่เอ๋แม่งรถปีกนก
โอ้แต่เอ๋นี่งานใหญ่เลย
ซ้ายเอ้ยขวา
ขวานะ
ซ้ายเดี๋ยว
ขวาซ้ายล้มตรงกลาง เขาบอกตรงกลางโหดมาก พี่ปุ๊กเขาเคยบอกมา
ไอ้ตรงนั้นมันแคบไง
ครับ
โอ้โห มันเป็นทางนะครับ ไม่ใช่ไม่มีทาง โอ้โหปีกนกแต่เอ๋เหนื่อยเว้ย ระวังหินซ้าย เมื่อกี้ปลดแล้วยิงอ่ะ เมื่อกี้
เมื่อกี้ยิงพี่
ยิงต้องหยุดต้องผ่อนคันเร่ง
ครับเพิ่งมายิงพี่ เดี๋ยวยิงหลัง ไอ้ได้ยังไม่ได้ยิงพี่
มันเดินล้อมันต้องยกคันเร่งก่อน
ครับ
ถึงจะยิง โอ้โห
แก๊งนี้เขารอคือให้เราหยุดหรือว่าไงพี่
นี่ มัน ดักนี่คือดักอะไรเนี่ย
ดักเลย
เดี๋ยว
เขาบอกพอละ
รอเขาก่อน เป็นไง รอเพื่อนก่อน จอดก่อนยิงจอดก่อน นั่นแหละ ยกคันเร่งแล้วยิง ยกคันเร่งก่อนนั่นแหละ
ครับ แล้วเราจอดไปถ่ายก่อนไหมพี่
ฮะ
จอดไปถ่ายก่อนไหม
อ่ะรอตาเอนะไฮไลท์อ่ะ
เดี๋ยวผมขอไปพักก่อนเดี๋ยวผมขอไปพักก่อน
เอาก็ไม่
เลยผมขึ้นมา
สมัยก่อนต้องใช้กำลังเยอะ
ใช่ครับ
สรุปแล้วก็คือเส้นทางปกติไม่มีอะไรนะตอนนี้
ถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดเรามีความพร้อมในการเดินทางเนี่ยถือว่าไม่ยาก
เป็นทางเก่า
ถือว่าไม่ยาก
ก็รถปีกนกเข้าได้อะ
ใช่ถือว่าไม่ยากครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็น ในความพร้อมที่เราเตรียมยางเตรียม
ตรง
นั่นแหละแต่ก่อนมันคือแต่ก่อนมัน
มาเลยมาเลย
ลื่นด้วยความที่ผมจะมาหน้าฝนกัน หน้าแล้งก็ไม่ค่อยได้มา แต่กับ10 กว่าปีที่แล้วนะ ที่มากันนี่ผมก็ไม่ได้มาน่าจะเกิน7 ปีแล้วมั้ง
ทำไมเขาเรียกเนินโตโยต้า
โตต้ามาโฮมลมเลยครับ
มามีแต่พวก
มาแล้วครับ รถปีกนก แทบจะเดิมๆเลยครับ เนี่ยลากไม้ครับ ไม่มีอะไรเลย มาแล้วครับตะปาน ลากไม้ครับ เอาครับรถปีกนก ก็มุดไปเรื่อยๆยัง พอเห็นทางอยู่ครับ เป็นป่าทึบเลยครับ โอ้โหหินก้อนเบ้อเร่อเลย
ก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ต้องเหยียบมันค่อมอยู่ตอนนี้
ดูก่อน
ยางเล็กอยู่ใต้ท้องแล้วต้องถอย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 โอ้หินก้อนเบ้อเร่อเลย ต้อง กอดซ้ายมา รถ คันนี้คานครับ อันนี้ยางเตี้ยแขวนครับ ติดแล้ว โอ้โหเจอหินอยู่ใต้ท้องครับ จะมาได้เปล่ายาง31ครับ โอ้โหยางเล็ก ยางสามเบ็ด ไปต่อครับ เป็นทางบุกเบิกครับไม่มีคนเข้ามาหลายปีมากเลย มันเลยรกๆครับ แต่เรากลับมาด้วยรถปีกนกนะครับ ถ้าปีกนกใครจะมาเชิญครับ โอ้โหนี่อะไรมั่งเนี่ย โอ้โห ขวาขวา
ขวาครับ
โอ้โหทางไหนทีนี้
ซ้ายพี่
ซ้ายไหม
ซ้าย
ถอยก่อน โอ้โหไอ้นี่เหนียวนะ
ดันแม่งเลย
มันเกี่ยวรถอยู่เลยเนี่ยพวกเนี้ย
มือไปเลย
โอ้โห โอ้โห รอวีโก้มั้งนะวีโก้มาถึงนี่แล้วครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องรอวีโก้ต่อนะครับ โอ้โหเสียวนะเอ้ยหนี
ครับ
มีรถคานมาด้วยครับ นำวีโก้วีโก้นำอยู่ครับ โอ้โหใจโคตรเลยวีโก้คันนี้ครับ คันนี้วีโก้นะครับ สุดยอด ไม่ธรรมดาจริง คันนี้ไททันนะครับ สุดไม่รู้เหมือนกันเนี่ยผมไม่เคยมาเลยเนี่ย อันนี้เลโวครับ โอ้ย
มาครบยัง
มืดก็มืด
ยอดก่อน เช็คยอดก่อนไปครบยังครบยังครบไป
โอ้จะต้องไปทางนี้นะครับ เนี่ยหิน ร่องรอยหินไปโน่นครับ โอ้โหเลยหินข้างหน้าก้อนมันเริ่มเทิมเลย ท่านผู้ชมครับลุยกันต่อครับ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ไม่ทราบครับ โอ้มีไม้ขวางด้วย
งานนี้
เราจะไปยังไงล่ะทีนี้ เห็นไม้ไหมครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่นะไม้เนี่ยไม่ใช่ไปง่ายๆนะ ไม้ล้มขวางทาง ต้องวินไม้ออกครับเราไอ้ข้างหลังจะไปได้วะเนี่ย โอ้โห ข้างหน้าหินก้อนมันลุกเทิ่มเลยอ่ะ โอ้ย แล้วรถปีกนกมากันครับ มันมาถึงนี่ก็ต้องดันต่อแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้ข้ามไม้มาได้แล้วนะครับไปเลโวครับ นี่คือปีกนกสายฮาร์ดคอร์นะครับ ชิบหายไม่ว่า แต่ละคัน ลุยไม่ได้ขนาดนี้เลยครับ ที่ไม่ได้เข้ามากลางวันนะครับ เลยไม่ได้ภาพสวยมากนักนะครับ คันที่3ครับ ครับ ถ้า ใจถึง โหดๆไม่กลัวรถบุบขูดขีดเชิญทางนี้ครับปีกนกสายฮาร์ดคอร์ โอ้ท่านผู้ชม ใครจะประจนภัยอย่างผมมีอีกไหมเนี่ยครับเนี่ย ด้วยรถแบบนี้เนี่ยนะครับ จะมีอีกไหมนะ จะประชนภัยได้ขนาดนี้ ด้วยวินตัวเดียวนะครับ
ฮะ
เจ้าของรถอยู่ไหน
เจ้าของรถอยู่ไหน
นี่ฮะเจ้าของรถอยู่นี่
เมากิ๊ก
นี่เช้ามาคงจะงงเหงา
เฮียชิบหายมาด้วย
<laughs> ดูครับดูชมครับ ดูฮะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับรอยขีดข่วนต่างๆเนี่ย เลโว ต่อท่านผู้ชมครับเราใช้รถคาน มุดมานะครับกิ่งไม้ใบหญ้า หินก้อนเบ้อเร่อเลยครับ โอ้ครับ เอาเข้าไป ดูเอาเองนะครับ ว่าเราลุยกันขนาดนี้นะครับ ยาง31ครับ อันนี้น่าเป็นห่วงแล้วครับ ว่าจะรอดหรือไม่ แต่ใจเนี่ยเกินยาง31ครับ นะฮะว่าเถาวัลย์อันมันเริ่มเทิ่มเลยยังงูเลยเอาไป ดูเองครับว่า สายบู๊สายลุย ไม่กลัวครับ โอ้โหใส่วันนี้ต้องช้าๆนะตีกระจกแตกแล้วเกี่ยวรถ หน้าฝนต้องใส่ต้องจัดอีกสักรอบหนึ่งครับ ทางแบบนี้ เพราะมันจะลื่นกว่านี้เยอะเลยทีเดียว มุดอีกแล้วไป โอ้โหซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โอ้โหทางดีเหลือเกิน ซ้ายหรือปีนไม่ได้อะใช่ไหม
เดี๋ยว เราไปดูก่อนไหม
ลงไปดูดีกว่า เลโบ จะต้องมาที่ ผมนี่ครับกล้องเนี่ยนะครับ งานนี้ไม่รู้ใครเช็ดน้ำตาหัวเข่าบ้างครับ เลโวครับเลโวปี2019ดูเอาเอง ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีมืดกับมืด ข้างหลังเน้งหลังบอกว่าวิน ไม่รู้กี่ดอกต่อกี่ดอกแล้ววีโก้ เอา รถคันก่อนอีกคันหนึ่งนำมาก่อนครับ โอ้ยตกตกครับตกตกตก ตกถอยถอยถอยตกครับ ตกครับมันมืดครับมันมองอะไรไม่เห็นแต่ปานไม่ได้ต้องวินแล้วต้องวินแล้วแต่ปาน วินโดนต้นไม้ ครับนปาน ตกไปในร่องน้ำครับ
วินด้วยวินด้วย
ก็วินแน่นอน
ทีนี้ว่าจะถามอยู่ เอาไว้ที่เดิมก่อน
ผมก็ว่าอย่างนั้นเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหเว้ยแคบแคบเลย เอาสู้สู้
เฮ้ยโน่นโน่น โอเค
โอเคซ้ายไปหน่อยซ้ายไปหน่อยซ้ายไปหน่อย
ไม่วินครับแจ๋วจริงๆละคัน สมเลยที่มาอยู่ปีกนกสายฮาร์ดคอร์นะครับ จะเด้าอีกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ย สุดยอดสุดยอด โอ้โห ใจถึงจริงๆ หมดกัน เอาเลโว ก็เกิดกรรมง่วงครับ ก็เลยมานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้หนึ่งคัน มาเจออีกทีก็นอนลงไปแล้ว นี่ก็เลยต้องให้เพื่อนอีกคันนึงมากู้ ได้แล้วครับ ติดหินใต้ท้องครับพร้อมแล้วบอก
อะไรครับ
พร้อมยังเอาวิน เนี่ยติดหินก้อนเบลเลอร์เลย เดินล้อช่วยด้วย หินติดอยู่ใต้ท้องครับก้อนมันเริ่มเทิมเลยล็อกอยู่เลย โอ้ต้นไม้ล้มเลย ต้นไม้ยกเยกยกเยกครับ ซ้ายไปใต้ท้องเนี่ยมันไปล่อเผากลางเข้า ไอหินก้อนนี้ครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยเมื่อกี้ติดอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวมาดูอีกคันว่า อันนี้ยางใหญ่ก็ โอกาสโดนก็จะยากกว่านะครับ นั่นน่ะขนาดยางใหญ่ยังติดถูไปเลยครับ มาดูเลโวครับ ว่าจะพ้นหิน ก้อนนี้หรือไม่นะครับ ไอ้ก้อนนี้แหละครับเลโว
ขวามาขวามา ขวามาขวามาอีก เดี๋ยวหมดก็วนมาดิ วนมาชิดขวาดิ
แหมส่งเบียร์อีก ซ้ายซ้ายหินข้างหน้า
ตรงไปก่อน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 
โอเคพ้นแล้วเอาแรงแหละ
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นขึ้น ขึ้นนิดนึงขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นเอง นั่นแหละ
เป็นอย่างนี้นี่จะไปเคลมที่ไหนดี
ก็ที่ไหนรับทำก็ไปทำครับ
ในโลกนี้จะมีไหมเนี่ย เคลมเมื่อวาน เคลมเมื่อวานออกมาแล้วก็เป็นสภาพอย่างนี้ก็จะเคลมใหม่
เคลมไว้
โอ้ประกันมันปิดหนีดีกว่ากูเจ๊งแน่แล้วเจอแต่คนนี้